ฟีเจอร์นี้เหมาะกับร้านที่ต้องการตั้งชื่อเมนูอาหารภาษาอื่นๆด้วยตัวเอง เพื่อให้ถูกต้องตรงความต้องการมากขึ้น 1 กดเปิดการใช้งาน 2 กดปุ่ม จัดการภาษา 3 กดเลือกภาษาที่ต้องการ 4 หมายเลขที่ปรากฏ คือลำดับของภาษาที่จะแสดง เมื่อลูกค้าสแกนสั่งอาหาร 5 แพ็กเกจหลักจะมีให้เลือก 3 ภาษาหลัก หากต้องการภาษาอื่นๆ สามารถเลือกแพ็กเกจวุ้นแปลภาษา เพิ่มเติมได้ครับ มีให้เลือกมากถึง 77 ภาษา การใช้งานสามารถตั้งชื่อแต่ละภาษาได้เอง 3 ส่วนดังนี้ครับ การตั้งค่าชื่อหมวดหมู่ 1 เลือก A จัดการหมวดหมู่ 2 เลือกเพิ่มภาษาที่ปุ่มสีฟ้า 3 เพิ่มชื่อรายการตามภาษาที่กำหนดไว้ การตั้งค่าชื่อ Option และชื่อตัวเลือก 1 เลือก B เมนูย่อย ตัวเลือกสินค้า 2 เลือกเมนูย่อยที่ต้องการเพิ่มภาษา 3 เลือกเพิ่มภาษาที่ปุ่มสีฟ้า 4 เพิ่มชื่อรายการตามภาษาที่กำหนดไว้ 5 ในหัวข้อตัวเลือกให้กดแก้ไข 6 เลือกเพิ่มภาษาที่ปุ่มสีฟ้า 7 เพิ่มชื่อรายการตามภาษาที่กำหนด การตั้งค่าชื่อสินค้า และรายละเอียดสินค้า 1 เลือก C เมนูอาหาร 2 เลือกเมนูอาหารที่ต้องการเพิ่มภาษา 3 เพิ่มภาษาอื่น ๆ ของชื่อสินค้าและรายละเอียดสินค้าที่ปุ่มสีฟ้า เมื่อลูกค้าสแกนสั่งอาหาร จะปรากฏภาษาตามที่เลือก หากภาษาไหนที่ไม่ได้ตั้งชื่อภาษานั้นๆไว้ ระบบจะแปลภาษาให้อัตโนมัติเลยครับ